รูมดจะพาเด็กๆไปรู้จักกับการปฏิบัติตนต่อบุคคลในครอบครัว เด็กๆที่น่ารักจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ การปฏิบัติตนต่อบุคคลในครอบครัวมีดังนี้ 1. เคารพ เชื่อฟัง คุณพ่อ คุณแม่ ผู้ปกครอง ไม่ดื้อรั้น ไม่ก้าวร้าว และไม่พูดโกหก 2. มีกิริยามารยาทที่สุภาพ อ่อนน้อม เช่น ไหว้คุณพ่อคุณแม่ก่อนไปโรงเรียน 3. ขยันและตั้งใจเรียนหนังสือ 4. ช่วยงานบ้านต่างๆ เท่าที่สามารถจะทำได้ 5. ไม่กระทำสิ่งที่ผิดหรืออันตราย เช่น ไม่เกเรผู้อื่น ไม่ลักขโมยของของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง ก่อนจากกันไปวันนี้คุณครูมดมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมดจะท่องให้ฟังหนึ่งรอบ แล้วเด็กๆพูดตามนะคะ คำคล้องจอง ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน มีกันมากหลาย ปู่ย่าตายาย มากมายดูแล ยังมีอีกหนอ คุณพ่อคุณแม่ คอยดูคอยแล รักแท้ห่วงใย